กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมาเจอกันสดึกเลยนะไลฟ์กันต่อเนื่องนะฮะ ไม่ใช่อะไรพอดี เพิ่งรู้ว่าวันนี้ตัว แบนไม่ใช่ ตัวกาชาของเกม Honkai Star Rail เขามีเปลี่ยนตัวตู้ rerun <laughs> แล้วก็นี่เลย น้องแมว คือตอนแรกผมก็กะจะกดแล้วตอนน้องมา ไปกล้องกับชิป ตอนน้องเฮ้ยลิ้นพันตอนน้องมาครั้งแรกแต่แบบตอนนั้นผมต้อง save เหมือนน้องเขามา คู่กับใครสักคนแล้วผมต้องกดตัวนั้นก่อนจำไม่ได้แล้ว ก็เลยไม่ได้กดน้องหานะแล้วก็ มีโอกาส rerun เนาะช่วงนี้รู้สึกว่า ยังไม่มีตัวละครอื่นๆที่อยากกดเพิ่มนะหลังจากที่ กด จะเรียกว่านางเอกดีไหม ใช่หลังจากที่กดไซรีนี่ไปเรียบร้อยนะแล้วก็เปย์อาวุธไปด้วย เอาดี ตอนแรกไม่ได้กะจะเปิดเปย์อาวุธนะแต่พอดีมีน้องช่องแชทเขาไม่มี โชว์ป่าซะหน่อยเว้ยผมโชว์เลยเปิดไปซะ เชื่อไหมตั้งแต่เปิดตัวเปิดมายังไม่ได้เอาไปเล่นจริงจังเลยคือทุกวันนี้เข้ารางดาวมาผม ไม่ได้แตะคอนเทนต์ end game เลยมีแต่ฟาร์มของปล่อย auto เนี่ย คือไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่ได้ตัวมา แต่โอเควันนี้ก็เลยมา ไลฟ์เปิด Cipher เลยนะผมว่า แล้วเห็นเขาบอกว่าตัวอาวุธ นี่คือยังโหดนะคือ ชั่งใจอยู่ถ้าผมก็เลยคิดว่าถ้าเปิดตัวแล้วเราไม่ หลุดอาจจะเปิดอาวุธต่อนะ มาเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตเปิดตู้หาวอดล้างเกลือก่อนนะ เดี๋ยวดูแบบ ตู้ถาวรผมเปิดไป36โลใช่ไหมเดี๋ยวดู นี่ไง เอ้าไม่ใช่ดิเกินแล้วนี่ วันนี้คือ5 45แล้ว46 46โปรนะลืมจด โอเคไป โอที่56โอ้ตามระเบียบ ได้อาวุธด้วย อ่ะมา เดี๋ยวนะตู้ถาวรไม่ใช่ตู้ถาวรตู้กิจกรรม เลยกี่โล นี่ไซเลนี่ เลยมา7โลนะ อ๋อเหมือน ผมหลุดด้วยไหมเนี่ยใช่ เออ โอ้โหตู้สลิงนี่ผมหลุดด้วยแต่พอดีเปิดต่อแล้ว น้องเข้ามาไว โอ้โหเห็นดูหลุดได้ไข่เจฮิเมโกะโอ้โหเป็นตัว5ดาวแรกที่ผมอยากได้ตอนเปิดเกมแล้วผมก็ไม่ได้จนแบบต้องเปิดจนแลกตัวฟรี แต่ทีนี้มา มาเยาะเย้ย อ่ะโอเค นี่ก็เอาทีมมาเตรียมรอเลยมาเล่นกับอาร์เชอร์นะ จริงๆเล่นกับโจมตีต่อเนื่องก็ได้นะ ไป17โรแรกครับไป แมว แมวมาไว อย่าเกลือได้หลายคน27โอเค2ม่วง37ยังไม่มา โอ้โหได้หลายคน47ไป ม่วงเดียว ช่วงนี้หลายเกมเลยเมื่อตอนเย็นก็เปิดไลฟ์เปิด Zenless Zone Zero ไปกับ อะไรวะ น้องดาลิงลิง โอ้โหโดนไป80เม็ดเต็มๆแล้วออกเม็ดที่80ด้วยจะบ้าตาย โอ้โห Zenless Zone Zero นี่ผมแบบ ปวดหัวมากกาชาคือแบบไม่ใจดีกับผมสักทีเล่นมากี่ปีแล้วเนี่ย57ไป ยังไม่ม่วง67ครับมาเร็วๆมาเร็วๆแมวมา ลึกลึกลึกอีกเกมโอ้โหแล้วได้เลยคน77แล้วนะลงมาแล้วน้องแมว โอ้โห17 17ยังไม่มาเนี่ย โอ้ย ลึกสุดใจ โอ้โห เนี่ยจะบ้า77นะ78มา มารู้ที่78น้องแมวน้องแมวเหมีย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 ว ไอโอเค78โล นะ สวย โอเค เรียบร้อย78โล ตู้ผมเลยไปกี่โล นี่ตู้ก็เลยมา7 <laughs> 7เหมือนกันเลยเว้ย <laughs> สี่ดาวมีอะไรเฮ้ยเอาดูไม่ได้ดูได้ ไป7ตัวหลุดมาจากไหนเว้ย27โลครับไป37มาเร็วมาเร็ว47 หรือกี่57ครับ โอ้ลึกลึกทั้งตัวทั้งไรโคน โอ้โห67ก็ยังไม่มา จะมาโลที่77หรือ78กันไม่ใช่โอ้โห77แล้ว เอ้ย ที เว้ย เอ้ยเว้ย โอ้โหลึกทั้งตัว ทั้งไลฟ์โคนโอ เค โอ้โหโดนไป78กับ77โล ไม่น่าเชื่อนี่ทำอะไรลงไป ไม่ใช่พวกผมเองทำอะไรลงไปนะผมไป อันนี้เป็นตัวที่2เอ๊ะตัวที่3ของเกมที่เปย์อาวุธประจำตัวด้วย แต่จริงๆอาวุธมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะแต่เหมือนเขารีวิวกันว่า Light Cone อันนี้คือ Light Cone เทพของสายลบล้าง กดให้ดาวไงวะ นี่ เอ ดี เป็นทาสแมวเลยต้องเปย์แมวหน่อย นะโอเคครับผมก็รอดตัว อีกเกมกันลึกสุดใจเหมือนกัน โอ้โห78 โลกับ77 โลนะลึกทั้งคู่เลยดีที่ไม่หลุดเลย ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปปั้นน้องแมวมาเล่นก่อนนะจริงนี่ยังไม่ได้ฟาร์มของเลยนะ คือไม่ได้ตั้งใจจะกดไงคือนึกขึ้นได้เอาโผล่มาปุ๊บมากดแล้วกัน กดแล้วกดทั้งตัวทั้งอาวุธไปโอเคไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับยังไงฝากกดติดตาม subscribe ช่องป๋าพาปล่อยจอยด้วยนะครับ